สังกิจจะสามเณร
<laughs> ไม่น่าตายเลย <laughs>
ศพหญิงสาวท้องแก่ ผู้เป็นบุตรสาวของตระกูลเศรษฐีใหญ่แห่งกรุงสาวัตถี สิ้นใจจากพิษไข้ที่รักษาไม่หาย ถูกนำมาเผาบริเวณเชิงตะกอน แต่ปรากฏว่าก้อนเนื้อตรงส่วนท้องกลับไม่ยอมไหม้ สัปเหร่อจึงใช้ปลายตะขอแท่งเหล็กเหลาทิ่มแทงลงไปที่ก้อนเนื้อนั้นอีกสองสามครั้ง วันรุ่งขึ้น สัปเหร่อได้กลับมาเก็บกวาดที่เชิงตะกอนอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้พบกับเด็กทารกน้อย ผิวงามดุจทองคำ นอนอยู่ในกองเถ้าถ่าน
ท่านเศรษฐีท่านเศรษฐี เด็กในท้องหลานท่านน่ะ ยังไม่ตายนะ มาดูสิ นี่ไงนี่ไง
ท่านเศรษฐีและทุกๆคนในบ้าน ต่างก็พากันดีใจ และตั้งชื่อให้เด็กทารกนี้ว่า สังกิจจะ เพราะที่หางตามีแผลที่เกิดจากตะขอเหล็ก เวลาผ่านไปจนกระทั่งสังกิจจกุมารอายุได้เจ็ดขวบ เขาจึงได้ขอออกบวช โดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อสังกิจจสามเณรปลงผมเสร็จ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในทันที วันหนึ่ง พระภิกษุจำนวนสามสิบรูป ได้กราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อบำเพ็ญสมณธรรมแถวชายป่า พระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ไปกราบลาพระสารีบุตรเถระด้วย เมื่อเหล่าพระภิกษุมาถึง พระสารีบุตรทรงทราบพระประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที จึงได้ส่งสังกิจจสามเณรร่วมเดินทางไปด้วย เหล่าพระภิกษุและสังกิจจสามเณรได้เดินทางผ่านหมู่บ้านอันห่างไกลแถวชายป่า ทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและพากันออกมาใส่บาตร พระคุณเจ้าท่านจะไปไหนเจ้าคะ
เรากำลังจะหาสถานที่สัปปายะเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม
ถ้าอย่างนั้นขอนิมนต์พระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เถิด พวกกระผมจะรักษาศีลแปดตลอดพรรษาเลยขอรับ
ได้สิ เราเห็นถึงศรัทธาของพวกท่านแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราจะรับจำพรรษาอยู่ที่นี่
เมื่อถึงวันปวารณาเข้าพรรษา เหล่าพระภิกษุได้ตกลงกันว่า ถ้ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้น ให้ตีระฆังเพื่อเรียกทุกคนออกมารวมกัน วันหนึ่ง ในระหว่างที่พระภิกษุกำลังฉันภัตตาหารอยู่นั้น ก็มีชายยากจนคนหนึ่งเดินหิวโซผ่านมา พระภิกษุเห็นก็เกิดความสงสาร จึงแบ่งอาหารให้กับเขา ชายยากจนจึงเกิดความคิดขึ้นว่า จะขออยู่คอยอุปถากพระที่นี่ เพราะจะได้มีอาหารอร่อยให้กินทุกวัน ขณะที่ชายยากจนได้อาศัยอยู่ที่นี่ ก็ขยันขันแข็งในการดูแลอุปถากเป็นอย่างดี ทำให้เหล่าพระภิกษุไว้วางใจเรื่อยมา เมื่อเวลาผ่านไปสองเดือน ชายยากจนก็เกิดรู้สึกคิดถึงครอบครัวขึ้นมา จึงแอบหนีกลับบ้านไป โดยไม่บอกใคร
เฮ้ย อย่าทำข้า
ซึ่งระหว่างทางกลับบ้านนั้น เขาได้ถูกพวกโจรป่าห้าร้อยคนจับไว้ได้
ในที่สุดก็มีคนมาให้จับตัว ไปบูชาท่านเทพแห่งโจรจนได้
งั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะ
<laughs> ชีวิตคนกินเดนอย่างข้าเทียบอะไรไม่ได้กับเหล่าพระภิกษุที่จำพรรษาอยู่ทางด้านนู้นหรอกท่าน ท่านจงไปจับพระภิกษุแทนเราเถอะ <laughs> เดี๋ยวเราจะนำทางท่านไปเอง
เมื่อชายยากจนพาพวกโจรมาถึงที่พักของคณะสงฆ์ ก็เดินไปเคาะระฆัง เพื่อหลอกให้เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจะออกมา ทันทีที่เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจะออกมารวมตัวกันครบ พวกโจรก็ออกมาจากที่ซ่อน หัวหน้าโจรก็พูดขึ้นว่า
ข้าต้องการชีวิตของพวกเจ้าหนึ่งคน เพื่อไปบูชาเทพแห่งโจร
ผมไปเองให้ผมไปเองครับ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เสียสละเพื่อพวกท่านเถิด
ผมจะสละชีวิตเพื่อพวกท่านเอง
ท่านผู้อาวุโสทั้งหลายขอรับ พระสารีบุตรท่านได้เล็งเห็นเหตุนี้แล้วทั้งสิ้น ขอพวกท่านจงหยุดเถิด กระผมนี่แหละจะไปเอง
งั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะ
ในคืนวันบูชายัญเทพเจ้าโจร
พร้อมทำพิธีแล้วครับท่านหัวหน้า
ดีมาก ไปเอาตัวสามเณรมา
ท่ามกลางค่ำคืนที่มืดมิด สังกิจจสามเณรเดินไปที่แท่นบูชายัญด้วยความองอาจห้าวหาญไม่หวาดกลัวต่อความตายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า
<laughs> เทพเจ้าของเราจะได้รับการสังเวยแล้ว สามเณรท่านมีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายไหม
เราไม่มี เชิญท่านเริ่มพิธีได้
ขณะที่หัวหน้าโจรถือดาบย่างสามขุมมายังเบื้องหน้าสามเณรเพื่อจะตัดคอสามเณรเส้นสังเวยเทพเจ้านั้น เขาก็กลับชะงักงันเมื่อได้เห็นใบหน้าที่สงบนิ่งและแววตาที่เด็ดเดี่ยวของสามเณร
เราก็เห็นความตายมาไม่น้อย แต่ยังไม่เคยเห็นใคร มีแววตาไม่เกรงกลัวต่อความตายเช่นนี้มาก่อนเลย ดีละถึงเจ้าจะอายุยังน้อยแต่มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญถึงเพียงนี้เราจะประหารท่านด้วยดาบเดียวจะได้ไม่ต้องทรมาน โอ้ข้าแต่เทพเจ้าโจรที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้ขอจงมารับเครื่องสังเวยบูชายัญและขอให้ความโชคดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าสามารถปล้นทุกครั้งสำเร็จทุกครั้งด้วยเถิดเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
แทงไปที่ไหนหัวหน้าเอาแว่นไปใส่ไหม
สามเณรยังคงนั่งสมาธิเข้าฌานอย่างสงบนิ่งต่อไป
ยากเฮ้ยทำไมฟันไม่เข้าหน่อย
ตกไปหัวหน้าฟันก็ไม่โดน
ไอเศษเหล็กไม่ได้เรื่อง ไปเอาดาบประจำตำแหน่งข้ามา
ได้ครับท่านหัวหน้า
ฤทธิ์เยอะนักนะครั้งนี้ท่านไม่รอดแน่สามเณร ยาพลังขั้นสุด
เมื่อหัวหน้าโจรฟันดาบลงไปที่คอของสามเณรอย่างสุดแรง ดาบนั้นก็งอยิ่งกว่าในครั้งแรก เมื่อหัวหน้าโจรได้พบกับปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อเช่นนี้แล้ว ก็ทรุดลงนั่งกับพื้น
เฮ้ย สู้สามเณรไม่ได้เลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อ เป็นไปได้หรือนี่
ขนาดดาบที่ไม่มีจิตใจ ยังยอมสิโรราบให้กับสามเณรองค์นี้เลย เราซะอีก เป็นคนมีความคิดความอ่านแท้ๆยังไม่รู้จักคุณของบุคคลที่ควรกราบไหว้ น่าอับอายยิ่งนัก เรามัวหลงผิด บูชาในสิ่งที่ไม่ควรบูชามาตั้งนาน ตอนนี้เราได้เจอบุคคลที่ควรกราบไหว้บูชาแล้ว เราจะขอสามเณร ให้เป็นอาจารย์ของเรา
สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
เมื่อหัวหน้าโจรได้ประสบกับอานุภาพของสามเณรสังกิจจะ ใจก็เกิดศรัทธาขึ้นอย่างท่วมท้นในพระรัตนตรัย เมื่อคิดได้ดังนั้น หัวหน้าโจรและบรรดาโจรทั้งห้าร้อยคน ก็เข้าไปกราบขอขมา และขอบรรพชาเป็นสามเณร ฝากตัวเป็นศิษย์ติดตามสังกิจจะสามเณรไปทุกที่ ภายหลังออกพรรษา สังกิจจะสามเณรและเหล่าสามเณรทั้งห้าร้อยก็กราบลาพระภิกษุทั้งสามสิบรูปออกเดินทางกลับไปยังวัดเชตวัน สังกิจจสามเณรได้พาสามเณรใหม่ทั้งห้าร้อยรูปไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดเหล่าสามเณร และหลังจากที่ฟังธรรมแล้วนั้น เหล่าสามเณรใหม่ทั้งห้าร้อยรูป ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันที สังกิจจสามเณรเป็นผู้รักในการฝึกสมาธิแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อมีภัยร้ายมาเยือน ท่านก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว รับอาสาออกหน้า โดยไม่คำนึงถึงชีวิต จิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ แม้แต่ดาบก็ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้ และยังทำให้โจรห้าร้อยคนเลื่อมใส ขอบวชเป็นลูกศิษย์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล สิบสี่ สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหน และพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน